ข้างนี้เลย
ข้างนี้
เดี๋ยวหนูยืนค่ะ
แม่จะได้หนีได้
โอเค
ต้องบังแม่ต้องบังแม่
เออ
อ่ะยายเข้ามาด้วยยายเข้ามาด้วย
อันนี้คืออะไรพิธีสู่ขอเหรอหรืออะไรคะ
ถ่ายภาพรวมไงมันถ่ายภาพรวม
ฮะถ่ายภาพรวมผู้ใหญ่เหรอ
ยกน้ำชาแล้ว
อ่ะแม่จ๋าแม่หมูแม่หมูยังไงดีคะแม่ทำไมแม่เอ็นดูน้องใบขนาดนี้คะแม่
โปรโมทโปรโมทสินค้า
รักมากเลยลูกจีบสิลูกจีบ
เห็นไหม
เราอยู่ด้วยกันก็คือแบบเฮฮาร่าเริงเป็นเพื่อนกันปกติอย่างเงี้ย
มี moment ไหมมี moment เหมือนคู่จิ้นคู่อื่นไหมคะคู่เรา
แต่ผ่านมาแล้วก็ล้มหน้าจะเอกกันนะหรอ
เออ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่มีแต่เขาว่าถีบผม
เป็นอุบัติเหตุค่ะคุณคะ
ไม่มีไม่มีแต่ว่าก็ชอบแกล้งกันอย่างที่เห็นแกล้งเขาสนุกดี
อืม
มันลุ้นไม่ขึ้นเลยใช่ไหมคะคู่เรา
เป็นลุ้นในละครครับ
แล้วเรื่องจริงล่ะคะ
เรื่องจริงอุบไปก่อนเดี๋ยวละครจบเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เก่ง
ถ้าถ้าถ้าดูละครผมไม่เล่า
เก่ง
ดูค่ะดูคืนนี้เลย
ยังไม่ออกยังไม่ออกค่ะคุณใจเย็นนะ
เหรอ อ่ะถามถามนิดนึงไอ้อย่างล่าสุดน้องใบไปออกรายการของพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยมันใบบอกว่าแบบนายนายกับใบเหมือนแบบสถานะเราดูเป็นเหมือนแบบมันเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหวังดีต่อกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเพื่อนไปแล้วมันเหมือนเป็นการแบบปิดประตูไปเลยไหมคะ
ก็มันเป็นเพื่อนจริงๆนะเป็นเพื่อนมาตลอดเลย
มองตากันให้ดูหน่อยสิ
โต้ยโต้ยโต้ย ยังไงด้วย
แต่ซาวเองเหรอ
ใช่
เออมันมันยังไงความความเป็นเพื่อนของเราที่เราบอกเอ้ยหวังดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่สามารถไปมากกว่านี้ได้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
ตื้อ
จะเอาให้ได้อ่ะ
ละคร อุ้ยรักกันหวานแหววเลยในละครน่ะรักมากอย่างเงี้ยเลย
อ้าวแล้วแล้วแล้วข่าวมันไม่มีกระแสทำให้เราแบบว่าบิ้วเราเหรอหรือว่ามาถามกันว่าสรุปแล้วเราเป็นอย่างตามข่าวไหม อย่านิ่งใส่นะ
ใช่ก็เพื่อนกันหวังมีมีอะไรก็คือแบบช่วยเหลือกันตลอดแล้วก็มีปัญหาอะไรก็คือเล่าให้ฟังปรึกษากันแค่นั้น
อืม
ใช่แต่พอทุกข่าวมันออกมาคือแม่หมูก็ชอบใบเฟิร์นมากเลยนะนาย
แม่อยู่ตรงนี้นะให้หนูตาม
เออเนี่ยถามไอเรียกแม่มาถามเลยเพราะว่าใบเฟิร์นบอกว่า
แม่คะ
เออใบเฟิร์นบอกว่าแม่เขาแบบว่า
เชิญเข้าบ้านค่ะ
เออ
เร็วๆมันจะสีสันหน่อยช่วยโปรโมทละครหน่อย
เขา เอ้า
แม่หัวเราะ
ไม่คนจะคนจะได้อินจิกหมอนไงเออ
แม่แม่ชอบแม่รักเขาแม่แบบชอบมาก
อืม
อืมแล้วเรารักเขาไหม
เดี๋ยว
ที่แม่ให้อะไรนะ
แม่ให้ส้ม
แม่ให้ส้มแม่ให้ส้ม
เออน้องนายน้องนายรู้สึกยังไงที่แบบว่าแม่เขาเอ็นดูใบเฟิร์นถึงขั้นแบบเป็นลูกสาวเฟิร์นทำอะไรก็ไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับดีใจดีเขา
อืม
happy ครับเหมือนแบบมีเพื่อนคุยเพราะอยู่แต่บ้านก็คุยแต่กระบองเพชรมากองเจอเขาเจอยายก็ happy ครับ
เออ เฟิร์นเราเราคิดว่าเราไปถูกจริตอะไรถูกจริตอะไรแม่หมูคะ
บอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ถามเหมือนเขาไม่ได้อยู่
เออ
น่ารักค่ะ
พูดให้แม่รู้ไปเลย
ก็มันอาจจะคนกับยายเป็นคนเฮฮาปาจิงโกะด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับแม่ก็สนุกสนานเริ่มตั้งแต่แบบเรื่องแบบดูการประกวดก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
อืม
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ แม่บอกว่าสาวๆอะแม่แม่เหมือนใบเฟิร์น
อืม
อืมแม่พูดแบบเหมือนแม่มองเห็นตัวเองในกระจก
อืม เพราะว่าแม่ขยันทำงาน
ตอนนี้กระจกแตกแล้ว
ไอ้นายแม่อยู่ตรงนี้ ไอ้นาย
เออ อย่างอย่างการให้สัมภาษณ์ของเราแต่ละคนอะไรเงี้ยเราสองคนแบบจะบอกว่าเออมันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยค่ะการที่เราเราโดนถามบ่อยๆหรือว่าโดนแบบว่าทั้งสื่อจี้ทั้งแฟนคลับลุ้นเชียร์อย่างเงี้ยมันมีผลไหมคะ
ก็อยากก็อยากก็อยากให้ดูละครนะคะส่วนใหญ่
มีไหม
เพราะละครหนูสนุกมาก
คุณใบเฟิร์นคุณอย่าเบี่ยงประเด็นนะคะ
ไม่เรากดดันไหมเรากดดันไหมเพราะถามมากๆเนี่ยเออ มันมันทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เราต้องห่างกันบ้างไหมหรือว่าอะไรยังไงได้คุยกันบ้างไหม
ไม่เลยค่ะ ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยค่ะพวกหนูอ่ะ
อืม มันด้านชาไปหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยพีท เฮ้ยพีทมึงเคลียร์ดิ
เอ้ยเฟิร์นยังไงอะเฟิร์นพี่ๆนักข่าวเขาแอบส่งหลังบ้านมาเขาบอกว่าให้ถามว่านายกับเฟิร์นเนี่ยจริงๆก็คือส่วนใหญ่คู่จิ้นหลายๆคู่จะแบบเป็นแบบเพื่อนกันมาก่อนแล้วอนาคตก็ไปเป็นแฟนได้คู่เราเป็นไปได้ไหมคะตอบตรง
ส่งหลังบ้านมายาวมากเลยอะค่ะขอดูหลักฐานได้ไหมคะ
ๆฉันเป็นคนอ่านไว้
เดี๋ยวพิมพ์กับแป๊บนึง
นี่
ไม่เมื่อกี้เอาจริงๆคำถามถามว่าอะไร อะไรอ่ะคุยน้ำลาย
ถามว่าอนาคตจะเป็นอนาคตจะเป็นแฟนกันได้ไหม
เออ
พี่แป๊บนึงนะคือพี่ถามคำถามเนี้ยคุณแม่ผมนั่งอยู่ยายนั่งอยู่พี่พีอาร์นั่งอยู่สิบชีวิตพี่โอ้โหคนเยอะมากเลย
เออไม่เป็นไรฉันเอาโฟกัสแค่หน้าจอ
ไม่ไม่เอาจริงๆถ้าไม่เกรงใจพี่อยากเชิญแม่หมูเข้ามาถามด้วยว่าเออถ้าสองคนเขาเป็นแฟนกันแม่หมูโอเคไหม
ว่าพี่บอกถามว่ามันจะไม่มี backdrop เอาปะเดี๋ยวหนูเอาไปสัมภาษณ์ให้
ใช่พี่ไม่ติด
เออ
มิติใหม่แห่งการสัมภาษณ์เร็ว
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวฟังหมดเลย อ่ะอ่ะไป
อ่ะ อ่ะ ไอ้เฟิร์นเอาจริงป่ะ
เออ
มึงแน่จริงว่ะ
เออเออเฟิร์นกูยอมมึง
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
พร้อมแล้ว
น้องนายเมื่อกี้แม่แม่หมูส่งท้ายไว้ว่าจีบเลยลูก
อ่ะรู้สึกไง อ่า
นายว่าไงคะ
เห็นไหมแม่ยังบอกเอาเลยลูก
ครับดูละครเลยครับดูละครครับขอให้ดูก่อนดูก่อนค่อยว่ากัน
เออ อ่ะบายเอาแล้ว
ใบเฟิร์นเขินเหรอ ใบเฟิร์นเขินเหรอ
ค่ะ ดูละครก่อนค่ะเดี๋ยวจะเขินให้ดูเลย
เราสองคนปากแข็งกันเกินไปไหมอ่ะ
หมายถึง พี่ๆทุกคนเนี่ยต้องดูด้วยี่นะ
โอ้ยน มาแล้วคำถามจากคำถามจากทางบ้าน
เออ
คำถามทางบ้าน
หนุ่มเนี่ย
ทางบ้านค่ะเออ
เออปากแข็งเกินไปไหมอะสองคนอ่ะ
ไม่ไม่แข่ง ที่ละครยังไม่ออนเนี่ยเราก็ทีละนิดทีละนิดเนาะ
เออ
เอานายจริงๆเมื่อกี้แม่บอกให้จีบเลยอ่ะจริงๆแล้วเราเคยจีบเขาบ้างไหม
ยังไง
นี่
ไม่ไม่เกี่ยวเลย
เออเออ
ไม่เคยไม่เคยจีบกันเลย
ไม่เคยไม่เคย มีแต่แบบดูแลเป็นห่วงปกติ
อันนั้นเขาเรียกว่าจีบแล้วนะ
ลองลอง
ไม่นะ นั่นแน่ แม่มีอะไรจะบอกอีก
ไม่ไม่ไม่มีอะไรจะบอกไม่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ แม่ไอ้ที่บอกแล้วบอกต้องให้พี่ๆอ่ะช่วยเชียร์จับเล่นละครเล่นละครให้เป็นแบบคู่รัก in love กัน
คน
เออ
เรื่องที่ผ่านมาเป็นเพื่อนกันน่ะอ๋อ
เป็นเพื่อนกัน
เออ
อยากให้เล่นเป็นคู่รัก
เดี๋ยวเรื่องเรื่องต่อไปเรื่องต่อไป
เออ
เออ
เดี๋ยวพี่สมรักพี่พี่อยู่
เพื่อนกันเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันดูละครจบแล้วว่ากัน
อ่าแสดงว่าหลังละครจบมีการเปลี่ยนสถานะ
คือคือแสดงว่าหลังละครจบมัน happy ending ใช่ไหมก็แสดงว่าหลังละครจบก็สองคนก็เป็นแฟนกัน
หลัง ละครจบถ้า ถ้ามีคนแบบชื่นชอบเยอะ
อย่าได้ระวังนะพูดอะไรไป
ถ้ามีคนชื่นชอบเยอะ อาจจะมีงานต่อไปเรื่อยๆที่ได้เจอกันทุกวัน
อ่า
นะคะสำหรับคำถาม
โอเค
โสดไหม
โสดค่ะ
เปิดท้ายหน่อยโสดทั้งคู่ไหมคะตอนนี้
สวัสดีครับ
เออเฟิร์น
ครับโสดครับ